สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในท่ามกลางความขัดแย้งในสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับที่ยังไม่ได้ข้อสรุปสุดท้ายนะครับว่าจะตกลงกันอย่างไร ทำให้ทรัมป์นะครับต้องขยายเวลาการขึ้นภาษีการค้ากับจีนนะครับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกไปอีก เก้าสิบ วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่นะครับการขึ้นภาษีการค้านะสินค้าอินเดียนะครับไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะ แต่ดูดูนะยังเกรงเกรงจีนอยู่นะครับจีนมีดีอะไรนะ ทำไมต้องเลื่อนภาษีจีนไปอีก เก้าสิบ วันนะครับ ขณะที่ข่าวต่างประเทศนะครับเผยขีปนาวุธใหม่นะครับของจีนที่จะสามารถฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็โจมตีฐานทัพสหรัฐนะครับใน เอเชียได้คืออะไรนะครับมาดูข่าวต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ โดยข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าจีนนะครับเผยขีปนาวุธนะครับที่จะจบสิ้นนะความได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดนะครับของสหรัฐอเมริกาณท้องทะเลใช่หรือไม่ โดยขีปนาวุธนะครับนักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินใหม่ของปักกิ่งนะครับที่จะสร้างการเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับที่ขบวนพาเหรดแสดงโชว์ทางการทหาร ซึ่งอาวุธล่าสุดของจีนนะครับสามารถแม้แต่ทิ้งระเบิดนะครับบรรดาฐานทัพนะทางทหารของสหรัฐในกวมได้หรือไม่ โดยสายพันธุ์ล่าสุดนะครับของตระกูลขีปนาวุธนะครับตงเฟิง ยี่สิบหก ของจีนนะครับซึ่งขีปนาวุธนะขีดความสามารถทางนิวเคลียร์ได้ถูกเผยเพื่อที่จะเตือนไต้หวันสหรัฐในทะเลจีนใต้หรือไม่ ตามรายงานข่าวนะครับว่าจีนได้เผยถึงสายพันธุ์ใหม่ของขีปนาวุธแบบทิ้งตัวตงเฟิง ยี่สิบหก นะครับของพวกเขา โดยขีปนาวุธนะครับ ดี เอฟ สองหก ดี นะได้ถูกพบเห็นเป็นครั้งแรกนะครับในช่วงระหว่างการซ้อมของขบวนนะพาเหรด ในวันแห่งชัยชนะ ซึ่งนะพัฒนาการนั้นเนี่ยได้ถูกรายงานนะครับโดย Defense Security Asia ท่ามกลางความตึงเครียดนะครับที่กำลังเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับในภูมิภาค โดยทางจีนนะครับกำลังเตรียมความพร้อมที่จะแสดงโชว์บรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในขบวนพาเหรดนะครับในวันที่ สาม กันยายนนี้ ซึ่งระบบขีปนาวุธนั้นนะครับยังเป็นที่รู้จักกันนะครับว่าเป็นนักฆ่ากวมอีกด้วย นะตั้งแต่มันสามารถนะครับนะเอื้อมไปถึงบรรดาฐานทัพต่างๆของสหรัฐนะครับในกวมได้ จีนนะครับเผย ดี เอฟ สองหก ดี นักฆ่ากวมจากแหล่งข่าวนะครับรายงานต่างๆว่า มันได้ถูกพัฒนาขึ้นนะครับโดยองค์กรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทางอวกาศของจีน นะมันเคลื่อนที่ได้นะครับบนถนนนะเป็นขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยกลางด้วยบทบาทการโจมตีต่อต้านเรือ เชื่อว่านะครับทำงานร่วมกันกับนะ ตัวค้นหาเรดาร์นะครับที่ตื่นตัว มีบรรดาตัวเซ็นเซอร์นะที่หลากหลายสเปกตรัมนะของความถี่ แล้วก็เป็นตัวล่อนะครับที่ล้ำหน้าทันสมัยด้วยนะ ถูกรายงานนะครับว่าสามารถนะครับสยบนะพ่ายแพ้บรรดาโล่ป้องกันขีปนาวุธนะครับของตะวันตกนะอย่าง Aegis บี เอ็ม ดี แล้วก็ ทาร์ มีพิสัยนะครับที่มากกว่า ห้าพัน นะกิโลเมตรนะสามารถทำการโจมตีกวมนะครับและบรรดาฐานทัพ เกาะสาขาต่างๆแห่งที่สองได้ การภาระบรรทุกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมนะทั้งนิวเคลียร์หรือแบบดั้งเดิม รวมถึงลูกระเบิดขนาดเล็กด้วย เป็นไฮเปอร์โซนิกนะครับที่สามารถกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับด้วยอัตราเร็วนะครับที่มากกว่า สิบ มัค และตามรายงานต่างๆนะครับมันถูกปรับให้มีความเหมาะสมอย่างมีศักยภาพนะครับที่จะคุกคามต่อบรรดาเรือบรรทุกเครื่องบินสินทรัพย์ต่างๆทางทะเลและก็ฐานทัพต่างๆ โดยสิ่งนี้นะครับมายามที่บรรดาความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ช่องแคบไต้หวันและแปซิฟิกตะวันตกอยู่ในระดับสูง ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์นะครับเชื่อว่าขีปนาวุธนั้นนะครับได้เพิ่มแรงเหวี่ยงนะครับต่อการแข่งขันทางอาวุธนะที่กำลังดำเนินไปในแปซิฟิก และปักกิ่งนะครับยังได้ประจำบรรดาแบตเตอรี่ขีปนาวุธพิสัยไกล เอช คิว เก้า บี ที่ล้ำหน้าทันสมัยในทะเลจีนใต้อีกด้วย และพวกเขานะครับได้เผยถึงบรรดาขีปนาวุธร่อนนะครับต่อต้านเรือต่างๆและ ได้ทำการขยายนะครับบรรดารันเวย์สำหรับเครื่องบินรบไอพ่นแล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิด ในการตอบโต้นะครับทางสหรัฐเนี่ยกำลังเร่งใช้ประโยชน์นะครับของบรรดาอาวุธไฮเปอร์โซนิก นะครับใหม่ และก็ได้เพิ่มพูนนะครับบรรดาตัวสกัดกั้นเอจิส พวกเขานะครับยังได้กำลังพยายามที่จะส่งเสริมนะการริเริ่มนะการป้องปรามแปซิฟิกนะครับหรือว่า พี ดี ไอ ที่จะเผชิญหน้ากับจีนนะครับ มันต้องบอกว่าจีนยุคนี้นะครับไม่เหมือนจีนในอดีตนะยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ยังรบแพ้ญี่ปุ่นในสมัยนั้นอยู่เลยนะครับหรือว่ารบพ่ายแพ้แก่พวกอังกฤษ นะครับ จนต้องยอมนะยกเกาะฮ่องกงเนี่ยให้เป็นเกาะเช่านะครับของอังกฤษนะเป็นเวลาถึงเกือบร้อยปีนะครับ ความเจ็บปวดในอดีตของจีนที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกนะครับทำให้จีนรู้ซึ้งนะถึงความอ่อนแอทางกองทัพของตนนะครับเมื่อเทียบกับพวกมหาอำนาจโลกนั่นคือจุดนะที่จีนทุกวันนี้แตกต่างจากจีนนะครับในอดีตเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะ อาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนนะครับในยุคนี้ล้ำหน้าทันสมัยกว่าอีกหลายมหาอำนาจในอดีตนะครับซึ่งแสดงออกจากเครื่องบินรบ เจ สิบ ซี ที่สยบราฟาเอลและพวกเครื่องบินตระกูลซูนะครับของอินเดียมาแล้วนะครับในสงครามระยะสั้นระหว่างอินเดียปากีสถาน การแสดงโชว์นะครับของจีนในขบวนพาเหรดทางการทหารในวันแห่งชัยชนะนะครับสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเป็นทั้งการโชว์การเตือนและการขู่ เหล่าศัตรูทั้งหลายนะครับก็ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ